ป่าทราบดีว่าอาถรรพ์แรงมาก แรงขนาดไหนนะหรอครับ ถึงนักพรานป่าจะมีวิชาขนาดไหน แรงขนาดไหน ถ้าถูกอาคมไม่แก่งกล้าพอ อาจจะถูกอาถรรพ์จนเสียชีวิต หรือเป็นบ้าเสียสติได้เลยล่ะครับ ดินโป่งนิยมมาใช้สร้างวัตถุอาถรรพ์ต่างๆ ทั้งทางศาสตร์ฝ่ายขาว เช่น พระสมเด็จวัดระฆัง อันเลื่องลือ นั่นก็คือดินโป่งเหลืองนั่นเองล่ะครับ เรียกกันว่าผงดินสอเหลือง ส่วนฝ่ายต่ำหรือสายล่างก็นำมาประกอบในการกระทำย่ำยี ซึ่งประการหลังนิยมนำดินโป่ง แต่ไม่ทราบชนิดได้นะครับนำมาผสมสร้างพระเครื่อง รูปเคารพ หรือรูปฤาษีโดยทั่วไปกำหนดใช้ดินเจ็ดโป่ง นอกจากนี้ยังนำมาประกอบสร้างวัตถุมงคลอีกหลายชนิดโดยมากเลยล่ะครับ เพื่อต้องการสร้างความเข้มขลังทางจิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในรูปนั้นๆด้วยล่ะครับ การนำดินโป่งมาใช้ต้องมีการพลีกรรมให้ถูก